สำหรับคนคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะมีชื่อว่า Sword Dragon Wings นั่นเองนะคะทุกคนนี่เลยใส่ออกมานะคะ ก็จะติดอยู่ที่หลังของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ อลังการมากๆนะ ชิ้นนี้ค่ะแจกด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะ ซึ่งสำหรับแบบที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยมีชื่อว่า Clicker Fighting Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาในแบบเราเนี่ยทางด้านบนของจอนะเขาจะมีเป็นปุ่ม Free Limited UGC นั่นเองนะคะพอเราเกิดเข้ามานะคะเขาก็จะมี quest เนี่ยทั้งหมด ห้า อย่างให้เราทำกันนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการเปิดไข่นะคะให้ได้ฮีโร่ทั้งหมด ห้าร้อย ตัวค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ quest ที่สองเนี่ยเขาบอกให้เรานะคะ convert ค่ะ ก็คือเปลี่ยนฮีโร่ธรรมดานะคะให้เป็นฮีโร่แบบ rainbow ค่ะ ให้ครบทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นการเอาชนะ Pirate Hunter นะคะให้ได้ทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ แล้วก็ quest ที่สี่นะคะเป็นการเอาชนะ Phoenix Macro นะคะให้ได้ทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ อันสุดท้ายนะคะจะเป็นการทำคะแนนเนี่ยให้ได้มากกว่า สามร้อยห้าสิบ point นะคะ มากกว่า สามร้อยห้าสิบ คะแนนเนี่ยใน Shinobi Challenge นั่นเองค่ะ ซึ่งหากทุกคนนะคะทำ quest ทั้งหมด ห้า อย่างสำเร็จเนี่ยก็สามารถมากดปุ่มเคลมนะคะ เพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะ โดยต้องเป็น ห้าพัน คนแรกด้วยค่ะที่ทำ quest นี้สำเร็จนะคะ แต่ว่านอกจากนี้นะคะทุกคนหากว่ายังทำ quest เหล่านี้เนี่ยไม่ครบนะ แต่ว่าหากว่าเราเนี่ย spin นะคะเราได้เป็น โอ พี Hero เนี่ยเพียงแค่ quest เดียวนะคะ quest นี้เนี่ยทุกคนนะคะก็สามารถรับของฟรีเนี่ยมากดคำว่าเคลมนะคะเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะ โดยไม่ต้องทำ quest ทั้งหมด ห้า quest เหล่านี้อีกต่อไปเลยค่ะ ก็คือด้านบนนะคะเขาจะมีเป็นวงล้ออยู่นะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า โอ พี Hero ค่ะ หากว่าทุกคนนะคะหมุนวงล้อแล้วเนี่ยเราได้เป็น โอ พี Hero นะ ก็จะสามารถมากดคำว่าเคลมเนี่ยตรงปุ่มนี้นะคะ เพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำ quest ห้า quest นี้ที่เหลือเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นกรณีพิเศษนะคะสำหรับ quest ด้านล่างสุดนี้ค่ะ ยังไงนะคะคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ